สีวาวหนาเตอะเลยครับพี่ หนาเตอะเลยนะครับ นี่ครับ
โตเสื้อรถหำแรง
แรง
พันพันเมตรไม่ถนัดถนัดหมื่นเมตรอ่ะนี่นี่ใคร
โอเค ทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นายมะตูมนะฮะสำหรับวันนี้ผมพาทุกคนนะฮะ อยู่สนามแข่งนะฮะผมที่ งานบุรีรัมย์พันเมตรนะฮะ เป็นงานประจำปีของสนามแดกที่นี่เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูทีมแข่งนะฮะผมต้องบอกเลยว่างานนี้มันแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวรอติดตามเดี๋ยวขอใส่ผ้าปิดจมูกนิดนึงนะทุกคนนะ มาทุกคนเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นที่สนามแข่งนะฮะ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ ฝนเพิ่งหยุดตกนะทุกคนดูฟ้านี่ครึ้มมากเลยนะฝนเพิ่งหยุดตกตอนนี้กำลังทำความสะอาดแท็กนะทุกคนนะ อ่าเขาแข่งตรงนี้ก็คือเป็น รถที่เอาไว้ลงแข่งนะทุกคนนะนี่ สวยงามสวยงามสวยงามภาพจะไกลนิดนึงนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไป เดินดูนะฮะทีมงานนะฮะต้องบอกเลยว่างานนี้มีมันแน่นอนนะทุกคนนะก็เดี๋ยวประมาณเราจะมีปล่อยให้ขับแว้นนะทุกคนนะรอดูว่าจะปล่อยกี่โมงนะทุกคนนะเออนะฮะ ถ้าได้ลงนะฮะก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาให้ทุกคนดูนะทุกคนนะเออ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของการคัดกรองนะทุกคนนะเออนี่นะครับ นี่ มันมีน้ำมันขายด้วยนะทุกคนนะเออ ดูรถดูรถแต่ละคัน ต้องบอกเลยว่าวันนี้ยูทูบเบอร์คนดังๆมากันเยอะมากันเพียบมากเลยทุกคนนะ โอ้โห มังกี้น้อยนะฮะนี่อีกหนึ่งคนนะฮะทุกคนนี่ เรามาเจอแล้วท่านยูไวนะฮะ นี่เดิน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 นะ มังกี้น้อยมังกี้น้อย มังกี้น้อยนะฮะ ไป เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันดีกว่านะฮะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูบรรยากาศภายในงานนะฮะผม เออ ต้องบอกเลยว่า สาวสาวพิตตี้นี่ เด็ดมากเด็ดสุดๆนะฮะ เดี๋ยวเออเดี๋ยวนี่นะเดี๋ยว เราไปดู พี่นะฮะผมช็อปหนึ่งหกแปดช็อปนะทุกคนนะนี่ กำลัง นี่ครับพี่สวัสดีครับ
อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ
ครับบ่ลืมครับไอ้
เอาไปหาเอาเด้อ
<laughs> นี่ครับ
ตัวเสื้อไอ้รถหำแรง
แรง <laughs> เสื้อรถ ล่าล่าสุดนี่ผมเห็นไอ้จมเรื่องไอ้ไร
โอ้มันแม่นอีหลี
ยูจูเนอร์
มันแบบ แบบคนมันสิตั้งความหวังไว้กับกับ tuner ว่าเฮ้ยอาการรถเป็นยังไงบ่รู้
ครับ ครับ ครับ
จักสิเป็นนี่หยังล่ะบ่รู้ไปหา
วะลูก
tuner ต้องหายหมด เอ
<laughs>
อหายหมด
เนี่ยปวดหัว
เออ ลูกหาสามนี่ใส่หัวฉีดเทละโอ้ยบักใหญ่หมดจังซี่มันก็จูนยากนะ
<laughs> ครับ
พอดีกับฝากเทคนิคถึงน้องๆพอดีกับพยายามเอ่อใส่กล้องเดิมรู้ว่าฉีดใส่กับกล้องเดิมหน่อยมันมีทรงก่อนมาถึงไปเบิ้ลได้ยังได้
ครับ
อ่าเราจัง จังไปจูน
อ่าต้องหาคนจูนครับ
จังไปหาคนจูน อ่าบางเทื่อบางเทื่อไปถึง โฮเทนบอร์ดซื่อๆ
ขอเรียกว่าซื้อครับ
อ่ามันมันมันมีหลายอาการเพราะนั้นเขาใส่แบบอย่าลืมการเห็นรถเบื้องต้น
ครับ
เช็คหัวเทียนเช็คกำลังอัดเช็คน้ำมันเช็คไฟอ่า
อ่าครับ
ฝากเทคนิคก่อน
โอเคครับ
อ่า
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับอืม
ครับสวัสดีครับ
นี่นะทุกคน รถนะฮะตอนนี้เอาลงแล้วนะฮะโอ้โหดูท่อดูท่อ เดี๋ยว เดี๋ยว
พันพันเมตรไม่ถนัดถนัดหมื่นเมตรอ่ะนี่นี่ใคร คิดคิดมากมีหมื่นหมื่นเมตรวิ่งเลยใครก็ได้วิ่งหมดถามเลยในงานเนี่ย
เดี๋ยวนะ นี่ออโต้ เสื้อ เคอาร์ทุกคน
เดินเต็นท์หน่อยวิ่งนะวิ่งถึงวิ่งแข่งนะ
ดูท่อ
ไม่ได้ขี่รถนะ
เดี๋ยวรอชมเดี๋ยวรอชม
ทางนั้นใหญ่เลยเดี๋ยวไปดู
รอชม
เล็งไปแล้ว
ชักยาวด้วยว่ะชักยาวด้วยดิ
ยาว ยาว
น้าบอกยกโป้พร้อมมากใช่ไหมนะ
มากสุดมากสำนักนี้สุดมาก
ทั้งสี่ร้อยทั้งพันเมตรพร้อมบวก พันเมตรพร้อมไหมเนี่ย
อย่างจ้ามาครับน้องๆอย่างจ้ามาครับน้องๆตะเบิดตะเบิดตะเบิด อย่างจ้าเลยครับน้องๆ เต็มเต็มเต็ม นี่ก็จะเป็นของพี่แบงค์นะครับทุกคน นี่ พี่เขาฟังพี่เขาฟังสวัสดีครับ อันนี้ก็ฟังนะครับจูเนอร์ เอ พี ไอ
ครับผม อันนี้คือรถไฟฟ้า
ครับผม เอ้า โอ้โห
รถไม่มีเครื่อง
รถไม่มีเครื่องครับน้องๆ
โซ่ก็ไม่มีรถหาอะไรไม่รู้
<laughs>
นี่แหละ
นี่ก็จะเป็นของพี่แบงค์นะฮะ แล้วก็ลงมังกี้น้อยเครื่องแล้ว มังกี้ตัวแรงทุกคน เออ อย่างสวยอะครับ โอเคน้องๆเดี๋ยวเรามาดู นี่นะฮะ
เดี๋ยวเบิร์ดใช่เหรอ เบิร์ดดูช่วงล่างน้องก่อนเออ
คือสายตานี่แบบ
เออ เออ
เวลาทำรถอ่ะเขาต้องเช็คช่วงล่างแต่ผู้หญิงเขาต้องเช็คช่วงล่างด้วย
เออ
เออ ต้องดูแบบโอ้โหแบบไงแบบ
อ่า เออ
ผมผมผมพูดผมพูดจริงๆว่าใส่กางเกงในสีอะไรผมเราขอสัมภาษณ์หน่อยใส่กางเกงในสีอะไร
อ่านี้ด้วยค่ะพี่คะของเขิง
ก็ต้องขออภัยกับน้องๆใส่กางเกงในสีอะไรใส่กางเกงในสีอะไรใส่กางเกงในสีอะไร
ของเขิงไม่สนใจเต้าไง อะไรนะคะ ไม่ได้ใส่ค่ะพี่
จริงเหรอ
อ่าไม่ได้ใส่
โอ้ โอเค เดี๋ยวขอไม้ด้วย ไม้ไปไหนละ
นี่นี่นี่
โอเค ผมเดินตามตามตามงานเลยผม เดี๋ยวถ้าถ้าว่างเข้าไปฝั่ง ผมว่างแล้วแต่ตอนนี้ผมว่างแล้ว
โอเคทุกคน
ทีนี้อ่ะ
งงกับแกเนาะเออฮะนี่ก็บรรยากาศนะสนุกสนุกภายในงานนะฮะส่วนของกลุ่มพี่แบงก์ก็กำลังเซตรถนะฮะทุกคน ตัวมังกี้นะฮะนี่แรงนะแรงทุกคันนะสำนักนี้ มาทุกคนเดี๋ยวเราไปเดินดูกันต่อฮะพี่แบงก์กำลังเซตรถอยู่ โอ้โหสีวาล์วหนาเตอะเลยทุกคน สีวาล์วหนาเตอะเลยครับพี่ หนาเตอะเลยนะครับโอ้โห โหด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  ไปเดี๋ยวเราเดินกันต่อนี่น้าแมนน้าแมน อ่านี่เราก็นี่น้าแมนนะทุกคน น้าแมนกำลังเซ็ตกล้องอยู่นะฮะโอ้มีเครื่องมาสองสามตัว อยู่ในรถนะฮะ สุดมากเลยมา เดี๋ยวเราไปหา ช็อปสายชิวกันนิดนึงนะทุกคนนะเออ ไปสอบสายชิวกันนิดนึงนะฮะ เอ๊ ไปดูรถสายทองนะทุกคนนะ
ไม่ฉีดวัคซีนเข้าได้ไหมพี่
สมมติครับ
โอ้โหแต่ละคนแต่ละคันนะต้องบอกเลยว่าสุดๆทั้งนั้นทุกคน มาเดี๋ยวเรามาดู อีกอีกอีกหนึ่งสำนักนะฮะกำลังเซ็ตรถอยู่นะทุกคนนี่พี่ยักษ์นะฮะ พี่ยักษ์นะฮะนี่ มาแล้วสำนักนี้ โอ้ย
ป้าป้าไปวันนี้เหรอป้า ฮะ น่าจะลืมจัดอ่ะน่าจะลืมจัดอ่ะ เราเราเรา แจ๋วแจ๋ว ของผมไม่ทำแจ๋วแบบนี้เหรอทุกคน
โคตรเอาครับเพื่อนๆโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมฝากติดตามด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปไหนทำอะไรเดี๋ยวเราติดตามนะฮะเดี๋ยวเราจะวนเวียนอยู่แถวๆนี้แหละนะทุกคนสวัสดีครับ